ไงวัยรุ่น New Eridu พวกคุณได้เลิกเล่นเกมนี้กันไปแล้วหรือยังอ่ะแล้วถ้ายังแล้วทำไมถึงยังเล่นต่อล่ะอ่ะก็ถ้าเป็นอย่างนั้นแสดงว่ามันต้องมีของดีแต่ก็ต้องบอกไว้ก่อนเลยนะครับว่ามือใหม่อย่างผมนี่ไม่เคยเล่นอกไก่ผมไม่เคยได้สัมผัสรางดาวและผมเลิกเล่นเกม G และวันนี้ผมก็ได้มาลองสัมผัสกับเกมใหม่จากทางค่ายหมีบวกหอยกลายเป็นหม กับเกม Zenless Zone Zero ที่พร้อมให้คุณได้ร่วมแรงร่วมใจตะลุยฝ่ามหาภัยพิบัติ Hollow ไปพร้อมกับเหล่า agent จากนานาฝั่งนานาฝ่ายรวมไปถึงการใช้ชีวิตในเมือง New Eridu อันแสนสงบสุขแต่ก็แทบจุกกับคำขอมากมายที่แทบไม่มีวันสิ้นสุด แล้วคุณล่ะ คุณมี First Impression หรือ First Disappointment ในส่วนไหนกันบ้าง ถ้าอย่างนั้นก็คงต้องขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่เมือง New Eridu ในเกม Zenless Zone Zero แม่ยังไม่ทันไรตัวเกมก็ได้มอบความประทับใจแรกให้กับผมซะแล้ว กับขนาดไฟล์เกมและพื้นที่ในการติดตั้งที่ไม่รู้ว่าเอาไว้ติดตั้งเกมหรือเอาไว้ปลูกข้าววันหน้าหน้าโดนกูแซะไปหนึ่งดอกอ่ะเฮ้ยอย่าเพิ่งด่วนสรุปไปสิที่มันใหญ่ก็เพราะว่ามันต้องมีเหตุผลอยู่อะนะและคือไอเน็ตผมก็เร็วซะด้วยนะสิดูทรงได้โหลดวันนี้อีกปีหนึ่งค่อยเล่นอ้าวแล้วก็หลังจากจ่ายค่าเน็ตไปเรียบร้อยในที่สุดเราก็เข้ามาสู่หน้าหลักและพร้อมกับมอบความประทับใจที่สองกับ เอฟ พี เอส แบบไม่จำกัดก็ขอแสดงความเสียใจกับอีกสองเกมที่ไม่สามารถทำแบบนี้ได้บน พี ซี ด้วยอะนะเฮ้อโดนกูแซดดอกสองเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแล้วอย่าบอกนะว่านี่คือ เอ็ม ซี น่ะมามาไม่ความจำเสื่อมไม่หลุดไปต่างโลกไม่จริงแต่มันก็ถึงเวลาแห่งการตัดสินกับตัวเลือกที่มีเพียงหนึ่งเดียวระหว่างพี่ชายและน้องสาว แล้วก็แน่นอนในฐานะชายชาตรีผู้ซึ่งอุดมไปด้วยกิริยาวาจาอันสุภาพที่พร้อมจะดูแลและ take care น้องสาวสุดที่รักเพื่อเข้าถึงบริบทของตัวละครให้ได้มากที่สุดผมจึงเลือกก็ต้องเป็นน้องสาวคนนี้อยู่แล้ว ก็สองพี่น้องคู่นี้มีนามว่า Wise และ Belle กับการรับหน้าที่เป็น proxy ระดับตำนานที่มีนามว่าเฟทอนที่จะคอยนำทางเหล่า Hollow Rider บุกตะลุย Hollow มหาภัยพิบัติที่กลืนกินโลกทั้งใบอ่ะนั่นมันก็แค่งานเบื้องหลังก็เพราะว่าเบื้องหน้าของพวกเขาก็คือผู้จัดการร้านเช่าวิดีโอสุดวินเทจอย่าง Random Play ที่มียันวิดีโอเด็กเล่นไปจนถึงเฮนไตและที่เจ๋งเลยก็คือพวกเขาเหล่านี้มีเสียงพากย์เต็มรูปแบบไม่ว่าจะเป็น cutscene หรือว่าซีนพูดคุย ก็ไม่ต้องห่วงไม่ต้องกลัว เอ็ม ซี จะเป็นใบ้กันอีกต่อไปเรียบร้อยแซ่บไปอีกหนึ่งดอกเฮ้ยแล้วก็ที่เจ๋งอีกอย่างเลยก็คือ เอ็ม ซี ในเกมนี้ทั้งชายและหญิงต่างก็มีบทบาทชัดเจนทั้งคู่ ถ้าอีกคนดันเป็นอะไรไปอีกคนก็พร้อมที่จะรับหน้าที่ปฏิบัติการแทน แล้วก็ถ้าว่าในด้าน world setting และด้านเนื้อเรื่องก็ต้องบอกเลยว่าเป็นอะไรที่เข้าถึงได้ง่ายเนื่องด้วยการเล่าเรื่องแบบใช้ cutscene สลับกับภาพ comic รวมไปถึงการพูดคุยกันแบบ basic และเนื่องด้วยตัวเกมเป็นการผสมผสานระหว่างธีมแฟนตาซีกับโลกแห่งความเป็นจริงจนเกิดเป็นธีมสไตล์ urban fantasy ที่ทำให้เราได้รู้สึกว่าใช้ชีวิตอยู่ในเมืองที่ดูไม่เวอร์ไม่วังไม่ไกลตัวจนเกินไป อีกทั้งการควบคุม เอ็ม ซี เดินไปตามเมืองในฐานะคนธรรมดาที่ฉลาดนิดหน่อยก็ทำให้เราได้บรรยากาศในการสำรวจเมืองมากยิ่งขึ้น และด้วยงาน Animation สไตล์ออกตูนี่ที่มีการขยับสับสีหน้าเคลื่อนไหวท่วงท่าที่สง่างามเกินความจริง ก็ทำให้เรารู้สึกว่ามันดูลื่นไหลได้อารมณ์แบบสุดๆแล้วก็ไม่รู้ทำไมนะครับมันจะเด้งเยอะไปไหนนี่ก็เด้งโน่นก็เด้งนั่นก็เด้งไอ้นี่ก็เด้งและอันนี้ก็เด้งอะไรแล้วก็อย่าเผลอกด pause นะครับไม่งั้นคุณก็อาจจะได้เจอกับซีนสุดปั่น และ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 นี่มันปุ่มอะไรกันล่ะครับเนี่ยสุดยอดนวัตกรรมที่แม้แต่เกม Gacha ชั้นนำระดับโลกยังมิอาจคิดได้แต่ในที่สุดเขาก็ได้ประทานปุ่ม skip มาให้เราเหล่าชาวอยากแตะหญ้าไวๆได้นำไปใช้กันผมว่าผมเคยขอสิ่งนี้ไปทุกๆแบบสอบถามของเกมบางเกมเมื่อก่อนนับล้านฉบับและในที่สุดสิ่งที่ผมขอมันก็เป็นจริงถึงแม้มันจะอยู่คนละเกมก็ตามเฮ้ยและเหมือนผมจะเจอตัวการที่ทำให้ไฟล์เกมใหญ่ซะแล้วและสิ่งนี้มันก็คือเทปวิดีโอย้อนหลังสำหรับใครที่ข้ามเนื้อเรื่องไปแล้วอยากจะกลับมาอ่านเนื้อเรื่องด้วยตัวเองก็ไม่จำเป็นที่จะต้องไปสมัคร ไอ ดี ใหม่มาเพื่อถ่ายเนื้อเรื่องกันอีกต่อไปก็เพราะว่าที่นี่สามารถย้อนดูได้แม้กระทั่ง cutscene สุดเจ๋งและไอระบบที่เขาว่ามันกับการวิ่งฟันต่อยเตะกระโดดกระหน่ำยิงและนั่นมันคือ combat ที่จะพาเหล่า agent ของคุณวิ่งตรงไปสไลด์ slash กระแทกจนตัวแทบแตก ยิ่งถ้าการหลบหลีกฉีกไปจนถึงการ parry ที่ดังเป้งเป้งเป้งแล้วมันเจ๋งไป เชี่ยวิ่งปัดกระสุนอย่างกับหนังแอคชั่นซึ่งแทบจะเป็นสวรรค์ของคนรักเกมต่อสู้แต่จะกลายเป็นการดับฝันทันทีเมื่อคุณดันเป็น motion sickness ก็ต้องยอมรับเลยว่าแสงสีกระพริบวิบวับแล้วมันมีเยอะจริงใครไม่ชินก็อาจจะหัวเวียนไม่ก็อาเจียนได้เลยแต่ก็อาจจะไม่เท่ากับระบบต่อไปสิ่งที่ทำให้เราผู้เล่นในคอมมูแทบลุกเป็นไฟกับการผจญภัยในทีวีจอแก้วก็ถ้าใครชอบก็ชอบครับส่วนถ้าใครไม่ชอบก็เรื่องของมือหยอกหยอกหยอกถ้าคุณไม่ชอบเล่นไปหลายรอบเดี๋ยวก็ชินโดยมินิเกมและ puzzle มากมายระหว่างทางที่ให้คุณได้ซึมซับการเดินหมาก Bangboo ไปทั่วทั้งโลกแห่ง เอช ดี ดี ที่เริ่มได้กลิ่นไม่ค่อยจะดีหลังจากได้เจอ Abyss ไร้ขอบเขตที่เช็ดเคนั่งเล่นกันเป็นชั่วโมงและมันก็ยังมี side quest Bangboo อาร์ พี จี ที่เข้าไปเล่นทีนี่อาจมีครอกฟี้อือหือและไอการอัพตัวละครนี่มันสมกับเป็นเกมหมีจริงๆ อัพเวนอัพขั้นอัพ skill ที่ฟาร์มชิวๆไว้รอแต่มีเท่าไหร่ก็ไม่เคยจะพอยิ่งแล้วใหญ่กับไอระบบ disk drive กับอภิมหาไอเทม อาร์ เอ็น จี ที่ยังดีมีล็อก stat และไอระบบ Gacha นี่มันทำผมเอื่อมระอาก็เพราะว่าไอเกมจีนั่นมันเล่นผมไว้เยอะผมเลยต้องเก็บเพชรเยอะๆไว้เพื่อที่จะรอได้หวานใจคนใหม่และการออกไปเที่ยวชมเมืองก็ถือว่าเป็นความคิดที่ดีกับการแวะไปชิมก๋วยเตี๋ยวเลี้ยวจิบกาแฟ take care น้องเหมียวเดินคนเดียวเลี้ยวกลับไปเล่นเกมไปสัมผัส end game content ที่แท้จริงแวะไปทักมอบความรักให้เรา agent อย่างเช่นการชวนไปดูแมวที่ห้องและสิ่งที่น่าชื่นชมเลยก็คือระยะเวลาในการทำ quest ประจำวันที่สุดแสนจะสั้นที่อาจใช้เวลาไม่ถึงวัน อัพผมไม่ถึง one minute และการสำรวจ New Eridu ช่างเป็นสิ่งสวยงามถ้าไม่ติดที่ว่ามีงานเป็นร้อยที่คอยจ้องจะเล่นคุณ เฮ้ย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 แล้วถ้าคนที่ไม่เคยสัมผัสเกมหมีมาก่อนจะมีอารมณ์ร่วมกับเกมนี้หรือเปล่าอ่ะก็ไม่ต้องห่วงนะครับสำหรับภัยสังคังที่ไม่ต้องกลัวว่าชีวิตจะพังก็เพราะว่าเรามี Shiroko จริงๆใกล้ตัวก็มีนะครับกับ Chihiro ใครเป็นแฟนเชนซอแมนก็ไม่ต้องห่วงก็เพราะว่าเรามี Denji สำหรับซูคุนะไคเซนก็ไม่ต้องกลัวเพราะว่านี่คือ Itadori Yuuji แฟนอาร์คไนท์ก็ไม่วายเพราะว่านี่คือ Texas คันนี้ อ่ะเดี๋ยวนะระหว่างทางมานี่เหมือนผมเคยเจอเธอมาแล้วนะ แฟนเกม G ก็ไม่ต้องน้อยใจก็เพราะว่าเรามีละมุดชนิดตัวสูง เรามีคุณยายพันปีอะที่จริงเลยก็คือบิลลีบิลลี อีกทั้งรวมไปถึงเหล่า เอ็น พี ซี ที่สุดแสนจะหน้าตาดีเกินหน้าเกินตา แล้วก็อาจจะได้เจอกับศิลปินสุดจ้าบที่เคยบรรเลงเพลงเปิดสุดมันมาให้เราได้ฟังกันแล้ว อีกทั้งปรากฏการณ์ทางธรรมชาติที่คุณอาจจะประสบพบเจออย่าง doppelganger อัตลักษณ์ทะลุผ่าน และนี่มันอะไรวะน้าและเกมนี้อาจจะไม่เหมาะกับ perfectionist เพราะคุณอาจจะเจอกับทางเท้าที่เบี้ยวไปนิด และนี่คือสิ่งที่คุณจะได้ประสบพบเจอในเกม Zenless Zone Zero แล้วคุณล่ะ คุณมีความประทับใจและมีไฟที่จะเล่นเกมนี้ต่อหรือไม่ ก็ถ้ามีความคิดเห็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้สำหรับคลิปนี้วันนี้ก็มีเพียงเท่านี้งั้นผมขออนุญาตปิดคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้แล้วกัน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า ลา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 ก่อน